ถ้าถูกใจช่วยกด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้ติดตามเวลามีนิยายตอนใหม่มา จะได้ไม่พลาดเรื่องราวน่ารักน่ารักของพวกเขากันนะคะ My Princess I Love You คุณหนูครับผมรักคุณตอนที่สิบสอง พาร์ทมาร์คตอนนี้ยายคุณหนูนั่งคนโจ๊กพรรณนาความรักของเธอที่มีต่อผม ทำไมน่ารักขนาดนี้ เธอรักผมมาก ผมก็รักเธอมากไม่แพ้กัน ปากที่บ่นงุบงิบงุบงิบ ทำไมน่าจูบขนาดนี้ ผมจะอดทนไม่ไหวแล้วนะ จะมาเปลี่ยนใจตอนนี้ก็คงยาก เอาวะ ไม่ไหวก็จูบเลยละกัน ผมจูบแบมตามความต้องการของหัวใจที่พยายามห้ามแล้วแต่มันไม่ไหวจริงๆ พอจูบทีไรยายคุณหนูก็จูบดูดดื่มกับผมทุกที เธอจะรู้ไหมว่าจูบแบบนี้สติของผมกระเจิดกระเจิง พอรู้ตัวก็ต้องดันออกไม่งั้นหมอมาร์คคงทนไม่ไหว พอแล้วแบมไปเรียนได้แล้ว นายจะกลับหอเลยไหม เมื่อปล่อยปากเธอก็ถามเขาด้วยสีหน้าอ้อนวอนทันที เดี๋ยวเย็นไปรับ กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปนะ อืม กินข้าวแล้วไปอาบน้ำ มาร์คลูบหัวแบมอย่างอ่อนโยน อืม มาร์คมาส่งแบมที่มหาลัยและเดินมาเปิดรถให้แบม พอจะเดินกลับ แบมก็ดึงมาร์คมาหอมแก้ม มาร์คหันมายิ้มตอบแล้วขึ้นรถออกไป จินยองยองแจเจบีและยุกยอมก็เดินออกมาจากข้างตึก โอ๊ยหวานแบบนี้เมื่อคืนแซบกันขนาดไหนจ๊ะ จินยองแซวเพื่อน แบมโยนอุปกรณ์คืนให้ยุกยอม แซบซบอะไรกัน มาร์คจับฉันนอนแช่น้ำจนตัวเปื่อย ไม่ได้ทำอะไรเลย แบมบอกเพื่อน มาร์คนี่มันห้อยพระอะไรวะ สติดีจริงๆ เป็นกูหน่อย ยุกยอมบ่น ทำไมวะ เจบีถามเพื่อน แบมโดนตั้งแต่อยู่บนรถแล้ว ยุกยอมแกล้งตอบ ดีเลยฉันไม่ได้เป็นแฟนแก ไม่งั้นคงแยกไม่ออก อันไหนนรกอันไหนสวรรค์ แบมว่าเพื่อน วันนี้มาร์คเปิดเทอมวันแรก จบสักทีช่วงเวลาแห่งคู่บัดดี้ทำเอาฉันไม่ได้ออกไปไหนเลย พาลันบ่น แกก็บ่นไป เตรียมย้ายไปอยู่กับแฟนแกหรือยังล่ะ คงไปกลับก่อน ถ้าเรียนยุ่งไม่ได้กลับเดี๋ยวเป็นเรื่อง นี่ก็ออกตัวแล้วว่าคงไม่ได้ไปทุกวัน เออ ไม่งั้นมอเตอร์ไซค์แกพังแน่ เออ แกแกดูคู่นั้นดิ ยังกะดาราเลยหล่อมาก หญิงสาวแถวนั้นเริ่มซุบซิบ อีกคนทอมเป้าวะ สาวหล่อเว้ย แต่เป็นกูหล่อแบบนี้ก็เอานะ แกล่ะสลิมนั่งเงียบเลย สลิมสาวแพทยศาสตร์ปีสามที่นั่งมองมาร์คเดินผ่านไปราวกับโดนมนต์สะกด ฉันจะไปหาคนมาประกวดเดือนคณะดีกว่า ไลลาพิมตาแกไปบอกปีสองไป ว่าเราจะรับหน้าที่เป็นเทรนตามหาเดือนคณะเอง สลิมเอ่ยปากบอกเพื่อน นี่แกจะ ไลลาอ้าปากถามเพื่อน ใช่ฉันจะเอาน้องมาประกวดเดือนคณะ สลิมตอบเพื่อน แต่คณะเราไม่ได้ส่งมาหลายปีแล้วนะ เรียนหมอก็ยุ่งจะตาย พิมตาขัดเพื่อน ฉันถึงจะทำไง ไปไปไปหาน้องสุดหล่อกัน สลิมบ่น สลิมและกลุ่มเพื่อนแยกย้ายกันทำหน้าที่และไปเรียนจนจบวัน แล้วมารวมกันที่ห้องน้องปีหนึ่ง ห้องเรียนมาร์ค อาจารย์โฮมรูมยังกะขู่มองอนาคตหมอลำไรลำไร พาลันบ่น สอบเข้าหมอได้ก็เก่งแล้วไปก่อนนะเว้ย เดี๋ยวแบมรอ มาร์คบอกลาเพื่อนพลางจะลุกหนี ใจคอมึงจะไม่ดูแลเพื่อนหน่อยเหรอวะ ผมไม่มีเวลาให้ใครครับ เพราะแฟนผมต้องการผมมาก ขณะที่มาร์คกับพาลันกำลังเก็บของไปคุยไป แก๊งสลิมก็เข้ามา ขอเชิญน้องๆทุกคนนั่งที่ก่อนค่ะ รุ่นพี่ปีสามวันนี้มีเรื่องจะขอความร่วมมือ อะไรวะ รับน้องจบไปแล้วนี่ พาลันบ่นงึมงำ พวกพี่มาตามหาเดือนคณะ คณะแพทย์ไม่มีประกวดนี่ครับ ปีนี้ปีแรกจ้ะ ไลลาตอบพร้อมส่งยิ้ม นักศึกษาในห้องคนหนึ่งพูดขึ้น พวกเราเรียนหมอพวกเราไม่มีเวลาหรอกครับ ฉันก็ไม่เอาเธอ เชิญกลับไปจ้ะ ใครที่คิดว่าตัวเองหน้าตาไม่ดีไม่พร้อมก็ออกไปได้เลยค่ะ สลิมแหวใส่น้อง ไปลัน มาร์คชวนพาลันไป ลันกับมาร์คลุกขึ้นกำลังจะเดินออกไป เดี๋ยวจ้ะ น้องสองคนนั่นจะไปไหนคะ สลิมเสียงหวานขึ้นมาทันที พวกเราไม่พร้อมเพราะพวกเราจะกลับ พาลันตอบ น้องจ๊ะ ถ้าน้องสองคนไม่พร้อมใครจะพร้อมจ๊ะ หล่อเทพบุตรขนาดนั้น ไปจ้ะ นอกนั้นกลับได้ สลิมส่งสายตาเชื่อม ไรวะ พาลันบ่น หลังจากทุกคนออกไปหมด แนะนำตัวจ้ะสองคนนั้น สลิมนั่งไขว่ห้างอมยิ้ม ผมมาร์คเมธาวัฒน์เตวลาครับ พาลันชาวลูกครึ่งฮ่องกงค่ะ พาลันน่ารักจัง พิมตาเอ่ยปากชมเปาะ เราสองคนจะลงประกวดเดือนคณะได้ไหม สลิมถาม มาร์คพาลัน ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวค่อยตอบ คิดก่อนก็ได้ ผมมีธุระต้องรีบใครครับ ซ้อมไม่ได้ มาร์คตอบ งั้นก็ไม่ต้องซ้อมก็ได้จ้ะ ขออนุญาตครับ มาร์คพูดก่อนจะวิ่งออกจากห้องทันทีโดยมีลันวิ่งตามไปด้วย ทิ้งให้สามสาวนั่งหน้าเหวอ มึง กูเขาเพิ่งปฏิเสธอะ สลิมนั่งหน้าเหวอถามเพื่อน บ้าน่ะ น้องเขามีธุระ พิมตาปลอบเพื่อนแบบผิดๆ ใครจะปฏิเสธแกได้สวยขนาดนี้ เพื่อนเพื่อนพูดพลางเบะปากมองสลิมสาวแว่นหนาที่หน้ามัน และผมหยักศกนิดๆ แต่เพราะโดนเพื่อนสปอยบ่อยเลยมั่นใจว่าตัวเองสวย ใช่ไหมมึง สลิมหันไปถามเพื่อน มาร์คกลับไหมวันนี้มึง ดูก่อนไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวโทรมาบอก เปิดเทอมวันแรกไปหาช้าเดี๋ยวงอนอีก เออ ดูแลตัวเองด้วยไอ้หนุ่มมอเตอร์ไซค์ พาลันตบบ่าเพื่อน เออเออ มาร์คสตาร์ทรถออกไปทันที จากมหาลัยมาคอนโดแบมใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่ต้องแวะซื้อข้าวของให้คุณหนูของเขา เลยใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง สายโทรเข้าคุณหนูแบม นั่นไงว่าแล้วผิดเวลา เขากดรับสาย ว่าไงครับ มาร์คอยู่ไหน ซื้อข้าวให้อยู่ครับ เอาสุกี้แห้งนะ อืม รีบมานะ รู้แล้วครับ เดี๋ยวรีบไป รอแป๊บนะ กินขนมไหม เค้กก้อนหนึ่ง ครับ รอแป๊บหนึ่ง จะอ้วนไหมอ่ะ ไม่หรอก มีเนื้อน่ารักจะตาย น่ารักก็รักเร็วๆสิ ตั้งใจเรียนสิ อยากจะรักจะแย่อยู่แล้ว บ้า เดี๋ยวมาจะโดน โอเคครับ เสร็จแล้วไม่เกินสิบนาที อืม ใจเราเต้นขนาดนี้หัวใจจะวายเปล่าวะ แค่เสียงอ้อนเองนะเนี่ย มาร์คพูดกับตัวเอง ทำไมวันนี้มาช้าล่ะ แบมรอตั้งนาน แบมเดินไปรับของจากมาร์ค ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มาร์คย่อมรู้ดีตั้งแต่เล็กจนโต เขากับแบมมีฐานะต่างกัน เขาไม่ต่างจากคนรับใช้คอยหาคอยจัดให้แบมตลอด หน้าที่แบมคือนั่งเฉยๆ รอให้เขาเอาไปให้อย่างเดียว แต่อยู่ๆเธอก็มาช่วยเขา หรือนี่คือการปรับตัวของเธอ คุณหนูเดี๋ยวผมทำเอง ไม่อ่ะช่วยกันทำเดี๋ยวก็เสร็จ ร่างเล็กตอบพลางแกะถุงกับข้าวที่ชายหนุ่มซื้อมา ทั้งสองช่วยกันเตรียมอาหารปากก็คุยกันไป ยังไม่ตอบแบมเลยทำไมมาช้า เหมือนเป็นคำถามที่เหมือนบ่นว่าชายหนุ่มมาช้ามากกว่า เพราะสายตาแบมเล็งอยู่ที่หนังยางมัดถุงสุกี้ของเธออย่างใจจดใจจ่อ รุ่นพี่เขามาหาคนประกวดเดินคณะน่ะเลยมาช้า แล้วมาร์คประกวดไหม ไม่ครับ ไม่ชอบซ้อม เรียนก็หนักอยู่แล้ว ถ้าซ้อมตอนเย็นกว่าจะมาถึงห้องแบม คงปาเข้าไปสี่ห้าทุ่มแน่ๆ ถ้าดึกมากก็ไม่ต้องมาก็ได้นะ แต่ต้องโทรมา แบมห่วงมาร์คขับรถมอเตอร์ไซค์มันอันตราย มาร์คเดินมายืนช้อนหลังแบมที่กำลังแกะหนังยางไม่เลิก ไม่อยากให้มาจริงๆเหรอ ปากกระซิบที่ข้างหู มือก็ช้อนมือที่กำลังแกะหนังยาง มาร์ค แบมเขินทำอะไร แบมเอียงตัวกลับไปหามาร์ค ไม่ใช่แบบนั้น แบมอยากให้มา แต่ถ้ามาแล้วมันอันตรายก็ไม่อยาก อยากเจอแต่เป็นห่วงมากกว่าเข้าใจไหม นึกว่าไม่อยากเจอกันซะอีก ไม่มีวันนั้นแน่นอน แบมตอบพลางยิ้มให้มาร์ค แล้วยิ้มกว้างอีกครั้งเมื่อเธอแกะถุงสุกี้สำเร็จ เธอพูดแล้วชี้ให้มาร์คดูถุงสุกี้ที่เธอแกะได้เองครั้งแรกในชีวิต มาร์คมองหญิงสาวตรงหน้าอย่างหลงใหล แบม มาร์คเรียกชื่อเธอ ฮะ อยากกินเหรอ อืม มาสิ มาร์คส่ายหน้า กินเถอะ แบมตักเข้าปากแล้วยิ้มตาหยีให้กับคนถาม มาร์คมันอร่อยมากเลยล่ะ ถ้าถูกใจช่วยกด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้ติดตามเวลามีนิยายตอนใหม่มา จะได้ไม่พลาดเรื่องราวน่ารักน่ารักของพวกเขากันนะคะ